วันนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สามสิบหก ราย และพบผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม สิบห้า ราย แบ่งเป็นเกาสง แปด ราย อีหลาน สี่ ราย เทาหยวน สาม ราย ศูนย์บัญชาการชี้ว่าคลื่นผู้โดยสารขาเข้าลดลง แต่ต้องเฝ้าระวังการระบาดในประเทศ ประกาศขยายมาตรการป้องกันโรคระดับ สอง ไปจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หลังจากเกิดคลัสเตอร์เขตการค้าเสรีฟาโกรีเทาหยวน เจิ้นหวนชั่นผู้ว่าการนครเทาหยวนกล่าวว่าสั่งปิดเขตการค้าดังกล่าวแล้วเพื่อดำเนินการตรวจคัดกรอง พนักงาน สามพัน คนถูกติดตั้งระบบตรวจจับตำแหน่ง และต้องกักตัวที่บ้าน สาม วันพร้อมกับตรวจโรคซ้ำ และวันนี้ตรวจคัดกรองพนักงานที่สถานีขนส่งอีก สี่พันห้าร้อย คน เนื่องจากช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูง จึงมีคำสั่งให้บริษัทที่ว่าจ้างแรงงานต่างชาติเกิน ห้าสิบ คนต้องตรวจคัดกรองแรงงาน ขณะเดียวกันได้ขยายการตรวจโรคในชุมชนด้วย ล่าสุดคลัสเตอร์บริษัท แอส คี คอมพิวเตอร์ติดเชื้อรวม หนึ่งร้อย คน เป็นแรงงานต่างชาติ หกสิบเก้า คน ร้อยละแปดสิบแปด ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว อาการไม่รุนแรง และบางคนไม่แสดงอาการ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกองแรงงานเร่งจัดตั้งจุดฉีดวัคซีน ขอให้แรงงานต่างชาติที่อยู่เกินกำหนดเข้ารับวัคซีน เน้นย้ำว่าจะไม่ตรวจสอบ ไม่จับกุม ไม่รายงาน ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สถานการณ์โควิดที่ลุกลามทำให้เกิดกระแสแย่งฉีดวัคซีนเข็มสาม แต่ช่วงตรุษจีนระบบจองวัคซีนปิดให้บริการ เจ็ด วัน เทศบาลกรุงไทเปจึงประสานกับ ห้าสิบ คลินิก เปิดให้บริการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ กองอนามัยเตือนว่าหากประชาชนมีอาการระบบทางเดินหายใจต้องเฝ้าสังเกตอาการ แนะนำให้ใช้ชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง หรือไปตรวจที่จุดตรวจโรค และเข้าพบแพทย์หลังยืนยันผลตรวจเป็นบวก วันนี้แรงงานต่างชาติชาวเวียดนามหลายรายเล่าว่าถูกร้านอิซาเบลล่าแบรนด์คุกกี้ชื่อดังเอาเปรียบ นอกจากจะไม่จ่ายค่าทำงานล่วงเวลาแล้ว ช่วง low season ยังบังคับให้แรงงานต่างชาติกลับประเทศโดยไม่ให้เงินเดือน และยังหักค่าที่พัก ค่าบริการเอเย่นอีกด้วย
有人加班一个月超过两百个小时，早上来上班做到明天两点早上才下班。
สมาคมแรงงานนานาชาติไต้หวันระบุว่าได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อกองแรงงานนครไทจงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ทั้งนี้ได้จัดการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างนายจ้างและแรงงานต่างชาติ สาม ครั้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคมปีที่แล้ว และเดือนมกราคมปีนี้ ฝ่ายแรงงานต่างชาติยื่นประเด็นขัดแย้ง หก ข้อ อาทิไม่จ่ายค่าโอทีตามที่กฎหมายกำหนด สลิปเงินเดือนไม่มีภาษาเวียดนาม บังคับแรงงานหยุดงานกลับประเทศโดยไม่จ่ายเงินเดือน แต่ในช่วงกลับประเทศกลับถูกหักค่าที่พัก ค่าบริการเอเย่น อย่างไรก็ดีฝ่ายนายจ้างตอบเฉพาะประเด็นที่หนึ่งและห้า ชี้ว่าสลิปเงินเดือนมีฉบับภาษาเวียดนาม แต่ไม่มีฉบับสองภาษา และจะคืนเงินที่หักค่าที่พักในช่วงที่แรงงานกลับประเทศ แต่ไม่ยอมคืนเงินเดือนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน
疫情期间要他回家放无薪假，这个明显的违法。
กระทรวงแรงงานรับคำร้องเน้นย้ำว่าเป็นกรณีเฉพาะรายเท่านั้น แต่จะดำเนินการสอบสวนตามกฎหมายต่อไป ในส่วนที่ทำผิดกฎหมายฝ่ายนายจ้างร้านคุกกี้อิซาเบลล่ายังไม่ได้ให้คำตอบ กระทรวงแรงงานย้ำว่าหากร้านอิซาเบลล่ามีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎหมาย จะถูกลงโทษตามกฎหมาย โมนูพิราเวียยาเม็ดต้านไวรัสโควิดล็อตแรกจำนวน หนึ่งหมื่น ชุด ส่งจากเมืองชิคาโกด้วยเครื่องบินขนส่งสินค้าเอเวอร์กรีนมาถึงสนามบินนานาชาติเทาหยวนเมื่อเช้าตรู่วันนี้ โดยยาเม็ดดังกล่าวจะใช้ในผู้ที่มีอาการใน ห้า วันแรก ผู้ที่มีแนวโน้มเกิดอาการรุนแรง และผู้ป่วยติดเชื้อวัยกลางคนที่มีอาการเล็กน้อยไปจนถึงปานกลาง ที่ไม่เหมาะสมที่จะใช้วิธีรักษาอื่นๆไต้หวันเกิดคลัสเตอร์ในประเทศหลายจุด ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าไต้หวันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของการอยู่ร่วมกับไวรัส เงื่อนไขพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันคือ ผู้ป่วยอาการรุนแรงและเสียชีวิตต้องต่ำกว่าไข้หวัดใหญ่ และหนึ่งในกุญแจสำคัญ คือยังมีประชาชนในประเทศอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หลังจากนี้จะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน คนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา แพทย์เตือนประชาชนช่วงนี้ลดการไปสถานที่สาธารณะ เพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อและช่วยรักษาทรัพยากรทางการแพทย์ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้หอพักแรงงานต่างชาติกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง หลายเมืองยกระดับการป้องกันโรค เทศบาลเมืองหยุนหลิงลงตรวจหอพักแรงงานต่างชาติ ห้าสิบสี่ แห่ง ขอให้ภาคธุรกิจแยกเส้นทางการเข้าออกอาคาร และห้ามแรงงานต่างบริษัทพักด้วยกัน
希望它呃能够降载，然后分流。那尤其是不同公司的一个移工，呃，我们这边是严格禁止居住在一起。
สำนักงานพัฒนาแรงงานและเยาวชนเมืองหยุนหลิงกล่าวว่าปัจจุบันหยุนหลิงมีแรงงานต่างชาติประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คน มีหอพักแรงงานต่างชาติกว่า หนึ่งพัน แห่ง หลังจากปีที่แล้วมีระเบียบใหม่สำหรับหอพักแรงงานต่างชาติ หอพักส่วนใหญ่ได้ลดจำนวนคนเข้าพักเหลือห้องละ หก คน นอกจากนี้ขอให้แรงงานต่างชาติผิดกฎหมายเข้ารับวัคซีนโดยด่วน ช่วงกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วกองอนามัยหยุนหลิงทยอยจัดตั้งจุดฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องเพื่อฉีดวัคซีนให้กับแรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย ล่าสุดมีผู้เข้ารับวัคซีนแล้วเกือบ สองพัน คน อย่างไรก็ดีหากแรงงานต่างชาติมีวันหยุดพักผ่อน ขอให้ลดการเดินทางไปต่างเมืองเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาด